Give me your hand. Kissing. อบแห้งค่ะทุกคนจ้ะคำแรกนะคะ จวดค่ะ ก่อนที่สิไปเว้าพื้นก่อนนิสัยบ่ดีมักเว้าพื้น
Pinongcha. Today, this is my lunch menu. It's called akra. It's cod, it's fish
ปลาคอส
in butter.
วิตามินซี darling.
And oh my God, I need them because we have been traveling a lot. Ah, massage.
Massage. Take good care so much this wife. Give me your hand. Kissing. <laughs> พี่น้องจ๋าถ้าบ่แม่นในเฮือนนี่ไอ้บ่เฮ็ดเด้อจ้ะไอ้เฮ็ดหยอกเพิ่นถ้าเป็นอยู่ในที่สาธารณะเคยบอกไอ้บ่เคยให้ปลากอดจูบในที่สาธารณะเลยนะแต่แบบนี้นะคือไอ้ทำจ้ะ
I'm scared when you rub my back like that. I'm scared, scared.
ลูบลูบลูบหลัง
Yeah. Mm.
อร่อยไหมคะ
อร่อย Mm.
อันนี้เป็นคล้ายๆกับลูกชิ้นปลาแล้วก็เป็นสลัดผักนะคะ
It's very good. No fat too much.
ป๊าบอกว่าดีมากเลยมันบ่มีไขมัน
Carrot is good also.
อ่าฮะเพราะว่าป๊าเป็นความดันด้วยจ้ะ
They say that when you in France, they say when you eat carrot, it makes you look
Younger.
being nice to people.
You are?
Yeah, always.
<laughs> Why? <laughs> Pourquoi? Pourquoi?
Pourquoi I eat carrot?
Oui.
No, because it's good. Cap pinongcha.
บุญธรรมขอบคุณครับเหรอวะ
Buntam kapun kap. To pinongcha, yes. Bye bye.
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้ไอพาพี่น้องมากินส้มตำกุ้งสดกินกับขนมจีนนะคะ ขอขายของในเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าอายนะคะ ผู้ใดสนใจขนมจีนอบแห้ง ขนมจีน น้ำนัว น้ำปลาร้าน้ำกะปิ ครีมหน้าใส สมุนไพรดีท็อกทักไปเบอร์นี้ ติดต่อในไลน์นี้นะคะ น้องอุ้มอิ่มเพอร์ซิเป็นแอดมินตอบให้นะคะ พี่น้องจ๋านี่จ้าทุกคนทำไมมันน่าอร่อยจังเลยต้มนานมาเป็นอย่างเนาะคนเฮานี่เขียนส้มตำต้องเหมือนจะอร่อยมาก จัดให้มันดูสวยก่อนนะ ที่รักจ๋าจะได้แบบเบื้องนี้มันลีกข้างใต้หมด น้ำนัวนัว อันนี้คือมาวางไว้เพราะว่ายังบ่อยากใส่เนาะ ย่านกินบ่หมด สองห่อเลย อบแห้งค่ะทุกคนจ้ะคำแรกนะคะ จวดค่ะ อือหือ Thank you. แฮมแฮม แฮม กันเผ็ดนะคะ อร่อยนะเนี่ย อือหือ มาค่ะทุกคน แบบ Thank you my darling. ให้พ่อใหญ่มาจัดกล่องให้ ผักอันดิฟ ไอ้ต้ม หัวอาร์ติโชกมันยังบ่สุกหิวก่อน เอาไว้กินกับเมนูหน้า เส้นเหนียวนุ่มมากเลย ต้มน้ำกะเละเด้อจ้า ต้มเร็วกับบ่สุกเด้อขนมจีนอบแห้งนะ มีวิธีทำให้ ไอเป็นคนหนึ่งที่บ่ค่อยมักกินข้าวปานใดมาพักหลังๆเลยไอนึ่งข้าวกินไอมักกินก๋วยเตี๋ยวมากิน ขนมจีน ถ้าเป็นเมนูเส้นเนี่ยกินได้คู่มื้อทุกคาบ มัก อือหือ ช่วงนี้อายก็บ่อยากซื้อผักหลายอยากกินบ่หมดจ้าอายสิเมื่อแล้วนะ เดี๋ยวได้จิ้มเพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นบ่กินอยู่แล้วผักแบบนี้นะ แรกๆไอ้ว่าสิเฮ็ด ขนมจีนตีนไก่ สิไปร้านเอเชีย ก็ไปกันมา บ่มีถุงน้อยถุงใหญ่กินบ่หมดเลยเนาะ ก็เลยบ่ไป เวลาที่เราสิเมื่อยเราสิคิดหลายขนาดได้สิซื้อหยังอยากกินบ่หมด ถ้าเรากินบ่หมดก็อยากกินตามกินให้มันก็บ่เสียดาย น้องเพิ่นกินตามไอ้ พี่ไอ้ มันบ่แซ่บเลยมันหืนมันหืนด้วยจ้ะมันเป็นกระเทียม ขอสดปลาร้าก่อนนะคะ พี่ไม้ที่สุด ไอซิเฮ็ดเมื่อเฮ็ดปลาแดกนะถ้าสมมุติไอเมื่อแบบนี้ถ้าได้เฮ็ดปลาแดกไอซิเฮ็ดรสชาติคล้ายๆกับพี่ไม้เลยไอมัก เราต้องขอโทษด้วยจ้ะ บางคนบอกว่าทางโอนเงินไปแล้ว ไม่มีคนตอบเลยอุ้มอิ่มเพิ่นขายของออนไลน์หลายอย่างเนาะคือเพิ่นไล่ตอบแน่นอนอาจสิใช้เวลามื้อสองมื้อเนาะจ้ะเนาะขอโทษหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่ให้ท่าจ้ะ ผักอันดิบเนี่ยเฮากินบ่หมด แช่ตู้เย็นไว้นี่มื้อต่อมาเพิ่นแล่เด้อจ้ะมันแล่ เมื่อคืนกับน้องชายป้าเพิ่นมากินข้าวนำจ้ะกินพิซซ่าแต่บ่ได้เฮ็ดคลิปดอก อายนี่ไปกินข้าวเฮือน ให้คุณหมอ เฮือนน้องเพิ่นน่ะดุได้จ้ะแต่บ่ค่อยเฮ็ดคลิปเนาะ นานๆเทื่อเพราะว่าเฮาก็ ความเป็นส่วนตัวเนาะพี่น้องจ้ะแม่นอยู่เพิ่นให้ถ่ายแต่ เฮาก็ต้องคิดหลายๆ แต่บางเทื่อก็ อยากให้พี่น้องเห็นได้ก็ขอเพิ่นเพิ่นก็อนุญาต นานๆ อาจจะเฮ็ดเทื่อนึง พริกแห้ง บ่เผ็ด อายบ่อยากอายพยายามแบบ บ่อยากเอาลิ้นเดออกมาเลยแต่มันก็ยากพี่น้องเพื่อสิยากคาย เราต้องเฮ็ดงานเป็นทีม มือเข้าปุ๊บลิ้นตวัดปั๊บ แขวหยับปุ๊บ กลืนลงลำคอ ตกลงลำไส้ ไปหอดท้อง กุ้งเด้งดีมาก ถ้าเป็นไซส์นี้ก็ บ้านเฮาก็ประมาณ 200 180อย่าบอกเด้อว่าบ่เผ็ดเผ็ดจ้ะ อันนี้บ่กิน อือหือ มีแฮง ปลาแดกเนี่ย เยียวยาทุกอย่างกินแล้วอารมณ์ดี เผ็ด ให้ประหยัดตั้งกล้องให้จักสิเป็นแนวใดด้วยจ้ะ เพราะว่าไอ้มักเอากล้องหลังไอ้บ่มักเอากล้องหน้า มันขาว มันเฮ็ดให้อาหารบ่เป็นตาแซ่บ หมด ฝากในอยเด้อพี่น้องจ้ะขายของก่อน สะดวกนะบ่ต้องไปตลาด ไม่ต้องเสียในการเป็นโควิด ส่งไปเลยมันเฮือนต้ม กิน มีผักใส่ มีปลาทูใส่ลงไป มันเลิศคืออย่างเนี่ย มันง่าย มันสะดวก ก่อนที่สิไปเว้าพื้นก่อนนิสัยบ่ดี มักเว้าพื้นคน พี่น้องจำอีนายนั่นได้บ่ อีนายอยู่ข้างเฮือนอายที่ไอบอกว่าเรามาเคาะประตูมาอีกแล้ว มาสลอแสดงในห้องครัวไอ้นี่ ย่างเข้ามาปั๊บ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  โดยที่พ่อใหญ่อยู่ข้างนอกนะน่าสิไปถามแล้วก่อน อยากรู้ว่า ตรงนี้น่ะเธอเฮ็ดจังไดจังนั้นจังนี่คือสวดลวดมากเลยไอ้บ่เคยเจอฝรั่งสวดลวดแบบนี้ แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ไอเปิดเพลงเนาะก็เป็นแค่ลำโพงน้อยๆพี่น้องจ๋าใจเขาใจเฮาเฮาบ่ได้เปิดตลอด 24 ใช่ไหม มาว่าเออเธอเปิดเพลงไม่ได้นะฉันนอนไม่หลับเลย ทั้งๆที่มันเป็นเวลากลางเว็น ประมาณ 5 โมงแลง เวลาเธอเปิดเพลงคันทรีโรดเพลงโฟกซองเพลงนั้นไอ้บ่เคยเว้า เนาะให้ไอระบายเลยเถอะไอ้บ่กล้าบอกเราไอ้ยันเราอัดตาเขียวมือเฮือนบ่ได้นะเนาะพี่น้องเนาะไอ้ก็เลยระบายพี่น้องฟังไอ้บ่เคยเจอไอ้ถามพี่น้องว่าพี่น้อยเคยเจอบ่เพื่อนบ้านแบบนี้ ทั้งที่เฮาเฮ็ดโตเป็น มิตรภาพแล้วให้มาตัดยงตัดหญ้าทุกสิ่งทุกอย่างคือเขาปรับโตแล้ว แต่เธอไม่หยุดย่างเข้ามาก็ เข้ามาเลย ความเกรงใจอ่ะมีบ้างไหม ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดีไออยากลองเพลงนี้ให้เราฟังแต่เราบ่เข้าใจก็อย่าเรานะจ๊ะเนาะขอระบายหน่อยจ้ะเด้อพี่น้องเด้อไอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่มีให้ไอเสมอมาจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย